15 นาทีนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็น โซน C นะครับ จะเห็นว่าเครื่องเติมอากาศนะครับ ก็ส่งเข้าไปในโพรงนะครับ ในโพรงที่ เราสามารถนะครับเจาะเข้าไปได้ลึกมากกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าทีม กู้ภัยผสมนะครับของไทยแลนด์ นะครับ ก็ยังคงมีความหวังนะ ยังคงมีความหวังทุกๆนาทีทุกๆวินาที นะครับ ตอนนี้ก็สลับกันนะครับ ทีมที่เข้าไป ปฏิบัติงานด้านในด้วยความระมัดระวัง นะครับ ใน ด้านนอกก็คอย ดูนะครับ บริเวณโครงสร้างของ อาคารนะครับพยายามดู นะครับ สลับกันกับใช้เครื่องมือเครื่องจักรขนาดใหญ่ นะตอนนี้เครื่องจักรใหญ่หยุดพักนะครับ เครื่องจักรใหญ่หยุดพัก ทีม คนนะครับทีมกู้ภัยก็เข้าไปทำการทั้ง พยายามทะลวงโพรงนะครับ ให้ได้ มากที่สุดนะครับ นี่เป็น สถานการณ์ ล่าสุดนะครับ คืนวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 นะ 20:15 น.อันนี้นะครับ ก็ทะลวงเข้าไปได้ลึก มากกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้จะเห็นนะครับว่าโครงสร้างที่ ยัง หักคานะครับ ก็ยังเป็น ความอันตรายนะครับ เป็นความอันตรายของทุกคนที่ปฏิบัติการก็ต้องระมัดระวัง นะครับ ไม่ว่าเนี่ยครับ ชิ้นใหญ่ก็ไม่สามารถลงมาได้หรือก้อนเล็กๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติ ตอนนี้เราใช้เครื่องมือ เลื่อย คอตรงนะครับ เป็นเลื่อยคอตรงที่ใช้เป็นเครื่องมือเล็กๆเนี่ยทำการ นะครับ ตัดเหล็กนะ เพราะไม่มี การสั่นสะเทือนของโครงสร้างหลักนะครับ ระหว่างปฏิบัติการนะครับ ก็จะมี นะครับคนที่ คอยสังเกตการนะ ดูความปลอดภัยให้ ก็อยากให้ ทุกคนปลอดภัยนะครับ เราก็พยายามที่จะนะครับ ก็ต้องเสี่ยงเข้าไปเพื่อ จะนำผู้ประสบภัยออกมาให้ได้นะครับ ยังคงเป็น ความหวังนะครับ ยังคงเป็นทุกความหวัง ของพวกเราทุกคนนะครับ